พิ้งฟอง หอยผอย หอยผอย กดไลค์
วันนี้เป็นวันฮาโลวีน พิ้งฟองและครอบครัวฉลามกำลังจะจัดปาร์ตี้ด้วยกัน พิ้งฟองจึงว่ายน้ำลงไปในทะเล แต่ว่าไม่เห็นครอบครัวฉลามเลย หอ ทุกคนหายไปไหนหมด ลูกฉลาม เธออยู่ไหนหรอ
ว้าว เธอมาที่นี่เพื่อจะตามหาครอบครัวฉลามสินะ แต่แย่หน่อย ฉันน่ะใช้เวทมนต์กักขังครอบครัวฉลามไว้ในปราสาทฮาโลวีนแล้ว ไปสิ พยายามตามหาพวกเขาดู ถ้าเธอทำได้ละก็ ฉันจะยอมปล่อยครอบครัวฉลามและให้อัญมณีกับเธอ แต่ถ้าเธอพลาด เธอก็จะถูกขังไปด้วย ว้า
พิ้งฟองช่วยด้วย เพื่อนๆช่วยด้วย โอ้ ไม่นะ น่ากลัวจัง เอาล่ะเพื่อนๆ เรามาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยพิ้งฟองตามหาครอบครัวฉลามกันเถอะเรามาตามหาพ่อฉลามด้วยกันเถอะ เธอเคยเห็นพ่อฉลามหรือเปล่า พ่อฉลามหางน้ำเงิน เธอเคยเห็นพ่อฉลามหรือเปล่า พ่อฉลามหางน้ำเงิน อืม นี่ใช่พ่อฉลามหรือเปล่านะ
โอ้โหสวัสดีพิ้งฟองไงเพื่อนๆ พวกเธอไม่กลัวแวมไพร์กันหรอ ถ้าเธอแตะตัวฉันสักครั้งหนึ่งแล้วก็ เธอจะต้องแย่แน่นอนว้าว
โอ้ นั่นมันแวมไพร์นี่นา เพื่อนๆ เรามาตามหาพ่อฉลามอีกครั้งกันเถอะ พ่อฉลาม ออกมาหน่อย
ตูดตูด ฉันไม่ใช่พ่อฉลาม
นั่นมันตัวตลกนี่ อืม นี่น่าจะเป็นพ่อฉลามนะ
วู้ใช่แล้ว ฉันเอง พ่อฉลาม ขอบคุณที่ตามหาฉันนะ ฮาโลวีนตุ๊ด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 พ่อฉลามบูมว้าว
เรามาตามหาแม่ฉลามกันต่อเลยไหม เธอเคยเห็นแม่ฉลามหรือเปล่าแม่ฉลามหางชมพูเธอเคยเห็นแม่ฉลามหรือเปล่าแม่ฉลามหางชมพู ดูสิฉันเห็นหางสีชมพู ฉันคิดว่าเป็นแม่ฉลามนะ
จ๊ะเอ๋ตกใจหรือเปล่า
โอ้ นั่นมันค้างคาวนี่ตามหาแม่ฉลามต่อกันเถอะ ตรงนั้นมีหางสีชมพู และอีกหางที่เป็นลายสีเหลือง อันไหนเป็นแม่ฉลามกันนะ นี่หรือเปล่านะลองเรียกแม่ฉลามดูกันเถอะ คุณคือแม่ฉลามใช่ไหม ฮ่าอึดอัดจังที่ติดอยู่ที่นี่ขอบคุณที่ตามหาฉันนะ ฮาโลวีนตุ๊ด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 แม่ฉลามวู้ <laughs> นี่หางของใครนะ อ๋อเป็นลูกอมนี่นา
โอ้ นั่นมันลูกอมของฉันนะ
ว้ายนั่นมันผีโครงกระดูกรีบหนีกันเถอะ ไปตามหาย่าฉลามกันต่อเถอะ เธอเคยเห็นย่าฉลามหรือเปล่าย่าฉลามหางสีส้มเธอเคยเห็นย่าฉลามหรือเปล่าย่าฉลามหางสีส้ม เราเจอย่าฉลามแล้ว
เอ๊ะ ดีเลย ฉันกำลังเบื่อพอดี เรามาหาอะไรน่าสนุกเล่นกันสักหน่อยไหม
อ๋อพิ้งฟองกลายเป็นโครงกระดูกไปซะแล้ว พิ้งฟองเธอโอเคไหม เราไปตามหาย่าฉลามเพื่อขอความช่วยเหลือกันเถอะ ย่าฉลามหางสีส้มอยู่ นี่ไง
เจอจนได้ เก่งจังเลย ไม่ต้องห่วงนะพิ้งฟอง เดี๋ยวย่าจะทำให้เธอกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ว้าว พิ้งฟองกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วขอบคุณค่ะคุณย่าฉลาม
ย่าตั้งหากล่ะที่ต้องขอบคุณ โอ้โห ฮาโลวีนตูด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 ยาฉลามบู
ตอนนี้เราต้องตามหาปู่ฉลามกันแล้วล่ะ เธอเคยเห็นปู่ฉลามหรือเปล่าปู่ฉลามหางสีเขียวเธอเคยเห็นปู่ฉลามหรือเปล่าปู่ฉลามหางสีเขียว อ่าข้างบนมีคนขยับ ใครกันนะ
อ้อ Trick or treat พวกเธออยากได้ลูกอมสักหน่อยไหม
ว้าว ลูกอม ขอบคุณนะคุณโจรสลัด ปู่ฉลามอยู่ไหนนะ ฉันเห็นหางสีเขียวตรงนี้ นี่มันหางของปู่ฉลามหรือเปล่านะ
ฉันคือแฟรงเกนสไตน์ พิ้งฟอง มีซอมบี้อยู่ข้างหลังเธอน่ะ
ฮะ ซอมบี้เหรอ อยู่ไหนอะ อ้า ฉันกลัวจัง เร็วเข้า รีบหาปู่ฉลามกันเถอะ ปู่ฉลามอยู่ นี่ไง
เฮ้อเพื่อนๆ เธอคงจะกลัวตอนเข้ามาที่นี่สินะ ขอบใจมากนะ ฮาโลวีนตุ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 ปูชาลาม โอ้โห
เอาล่ะ ตอนนี้เหลือใครที่ต้องหานะ
ทุกคนรีบหาฉันให้เจอเร็วเข้า ฉันกลัว
เร็วเข้า รีบตามหาลูกฉลามกันเถอะ เธอเคยเห็นลูกฉลามหรือเปล่า ลูกฉลามหางสีเหลือง เธอเคยเห็นลูกฉลามหรือเปล่า ลูกฉลามหางสีเหลือง เพื่อนๆ พวกเธอเห็นนั่นไหม มีลูกฉลามตั้งสองตัวแน่ เกิดอะไรขึ้นนะ ดูสิ ใครคือลูกฉลามตัวจริงกันนะ
ฉันคือลูกฉลามตัวจริง ไม่นะ ฉันคือลูกฉลามตัวจริง
เพื่อนๆ เธอคิดว่าคนไหนคือลูกฉลามตัวจริง จริงด้วย เราสังเกตดูที่หางสิ หางของลูกฉลามคือสีเหลืองไงล่ะ อ่า เราเจอลูกฉลามตัวจริงแล้ว
เพื่อนๆของฉันสุดยอดไปเลย <laughs> โอ้ ฉันน่าจะหลอกพวกเธอได้แท้ๆ ฮาโลวีนจุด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 ลูกฉลามบูมฮ่าฮิฮิฮ่า
ว้าว ย่าฉลาม ปู่ฉลาม ลูกฉลาม แม่ฉลาม พ่อฉลาม เราเจอทุกคนในครอบครัวฉลามแล้ว เก่งมากทุกคน
โอ้โห พิ้งฟองเพื่อนๆพวกเธอสุดยอดไปเลยตามที่ฉันสัญญาไว้ฉันจะปล่อยครอบครัวฉลาม ตอนนี้ไปสนุกกับปาร์ตี้ฮาโลวีนกันเลย
วู้ฮู้
น่าตื่นเต้นจังเลย
น่าตื่นเต้นจังเลย
ฮัลโหล คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา กดเลย ค้นหาพิ้งฟองใน YouTube